สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกมลศิริคุณมาอยู่ชั้นป .5 ค่ะวันนี้จะมาอ่านคำศัพท์กันค่ะ P P L A Y P G R I G R O U N D P9 อนามเด็กเล่น S A N D S P P I T Place s a n t Place Side S E E C S A W สานสีสานกระดานกระดบ S U W I N G สวิงแกว่ง S A N D เส้น C A S T L E สคาสเซนซานคาสเซนประสาศไสน O, S o e Hotel โรงแรม F E F E R R I S คาคาเลียน W H E E L เวลคาเชียน e l ลชิงช้าสวรรค์ E, l, will, will, ahn, e N N J O Y JOY ENJOY สนุก U S E USE F U L ฟูย e ูฟ e ูยูฟู f o ฟูมีประโยชน์ e, p n e x e x c i t i n g a p e n x คลายสินตื่น Regierung? เต้น F S U N ฟัน,น,นสนุก B I F F E R E N T ดิฟเฟอเรนตแตกต่าง N E W new ใหม่ C H E C H E A P ชิบถูก O ดีโอนเก่าหรือแก่ e x e x p e x p e n p e n s i v e C. A p e n s i แพง B. E. S. T. เบ็ดถูกที่สุดดีที่สุด B. E. A. U. b e. i l T. I. T. I. T. F. U. L beautiful beautiful สวย so D E D L I L C I O N S G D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 , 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 D Ryan, à Loi, H I H I G H High ูง F A S T ฟั S ่นรวดเร็ว S S L O ดับเบิลยูสโลชา้าเอลเออาร์เจีลาสใหญ่เอ็นเออาร์เนี่ยใกล้เอฟเออาร์ f ห่างไกล D I C D T I O N A R U อันเนอดิชาล์ลีพจนานุกรม T A L K I N G Talking D I T D I C T I T N A U Y 디지털리 Talking c 지털리เพราะจานนุกรมพูดได้ C A N E R A c ค n น e เตอร่ากล้องถ่ายรูป P R I C E ไพรส์ราคาขอบคุณค่ะ